หม่ซงค่าเหม่ซงพินองภูปันปปแหง้งห้องป่อยเซงแมปวิดีโอเฟแอเกาสิบก้าค่ากูกิกูกลกูติกูตั้งตะโมตั้งเซงค่าเมื่อไนเป็นวันปวดค่ะเอาวันที่เจดเหินหทันที่สปีสอง1หง,งเศ้าอค่ะในตอนรายการเสียงข่าวตเม,มืองเฮาค่าวันเมื่อไนเขาใส่หมอหอมและห้างแห่งข่าวเงาวละล,ะละายโฮดีๆมากปืนผ่าปันพ่นองฮาคคาอ่อนาสู้ฮาค่าก่าถมด้วยขาวาว่าวง้าโฮในค่ะ อาคะาโน่ในข้าวตั้ง5ปีมาในซึ่งมันหลอดตึกอาซีเอสเอสอัมย้อม2ปากปอกว่าจังหนังไหนซึ่งมันเห่นซึ่งหลอดตึกอาซีเอสเอสเอเอมาในข้าวตั้ง5ปีปายนั่นในข้าวตั้ง5ปีปายในอัมย้อม2ปากปอกยาววาจังหนังไหนค่ะคอเสีลยวก้นจึงได้ตับซึื้จึงไดง้อาซีเอสเอสเอเอในลงไล่เมื่อกึดตึกปัดเปิ้นตัวเมืองเอ็นซีเอเมื่อวันที่15เดือนธันวาคมปี2515ต่อถึงย่าําเลียว มีข้าวตั้งฮาปีปลายยาวซึ่งมานแห่นซึกหลอดตึกอารซีเอสเอสมาอัมยอมสองปากปอจมส่งงยดซื้อโขปาอา์ซีเอสเอสเอสเอดว่าเข้าขาลงไล่มือเอ็นซีเอตั้งซึกมานปันกว่ามันกระดีดสัจจากกันว่าเตออาตึกกันในนี้ไหนในคณะไหว้เสยลงลายมือมายาวเข้าตั้งซึกมานเป็นปางตึกกันมามีสองปอกปลายยาววาจังไหน วายเสียซึ่งมารยืดอาณาจึงเมืองมาเมื่อวันที 1, ่ทน 2, 2, หนึ่งเหลือนทนสองปีสองเห็นเศร้าเอสนันสีถึงเมื่อวันที 30, ่ท 3, 2, สามสิบเหลือนทนสามปีสองเห็นเศร้าเอสนมีข่าวออกมาว่าของสีซึกมารเตแแ่นซึกหลอดฤาษีอสเซสเซอ์ SA, อันปักไว้ยจอมแหลนลินใต้ไทยตั้งมดว่าจังหนังไหนเกี่ยวกับเรื่องในจอมซึกหลวงยอดซึกลานในว่าลองปล่อยข่าวลือจังไหนในมั่นนำหนา วันเมือในาใยนเนี่ยคะในวันเหมือนไยก้อยกาว่าเข้าเตว้หวมองมงังเตกอําใจนางเกาก้อยกาเข้าอําลีโตกใจมีข่าวจึงในกอหลีอํามีกอหลีตับซื้อข้าในตื้นมีวิทยาฟัางไว้อยู่ตาเสียยาวกว็เปอร์เขา,ามีการทมมือมายาวไหวหลังลงลายมือกึดตึกกันตีเวงเกงตงและสองวันก้อยสัาปอเป็นปางตึกกันยาวว่าจังไหน ในจุมยบกกองการเจ้าคือกึดตึกปัดเปืนตัวเมืองแอนซีเอจุ่มในอันถูกซึ่งมานแห่งซึ่งหลอดตึกน้าที่สุดสามเป็น R C S S, S A ตั้ง K N U ไหนะจุมยบกกองการเจ้าคือซ0บจุม่มอันลงลายมือกึดตึกปัดเป,ปืนตัวเมืองแอนซีเอในเดมีเเมือนหนังเตียวโฮมดโมมครติกลุเนห็นเมืองมันปัดเป,ปืน A B S D F ปฏิปอดป่อยเจอจระแข่ง A L P เตียวโฮมเจอจัดช่าง C N F ดับซึกย่างกำมแทมดิโมเครซี (DKPA) ด,ดับซึกปดปล่อยเจอจัดย่างของเสียงเงียบเค็น k เอพีซีโฮมตุมเจอจัดย่างเพิร์กเค็โฮมตุมเจอจัดลาหูเอลดปาร์ตีเมืองม่อนใหม่ n อ็นมเพจุ่มปดปล่อยเจอจัดปอพีอ็ n เอลแลของเสียวขึ้นจึงไต้ดับซื้จึงใต้อาสี s อสเอเอสเอเจไนวันในคาอ๋อข้อมูลอันในสื่อขาพูดได้ฮอกออกไว้ค่ะ ลูกดีอันในสกกาในหาา้องข่าวก่อถมต้วยข่าวง้าโหในคาะ,ะข่าวง้าโหในย้อนอํำเนแค่พางในคาะ,ะซึ่งมาร์ลตั้ง KNU KNL เป็นบางตึกกันตีในเมืองม้อนซึ่งมาร่ะซึ่งมารยึดอ่านหาจึงเมืองแลดับซึกปดปลอยเจอจัดยางคณะ,ะ KNU KNL เป็นปางตึกกันตีหิมวนัน ดิหิมวานหมานอองเจเว้งเยเยเนาะเจตอนเจตอนตู้ปลายาในเมืองมอนวันไหนเมื่อวันที่หกเลือนธทนสี่เปียสองห่งเ้าเอสดือนสี่ลองซิบคำปีไต้สอย1นึ่งป่าิพานนี ยามกลางคำมอโคโมเสิบสิบต่อถึงเจนมอสามสิบซึ่งมานไลยตั้งตับกองสิบหกฝ่ายใดกุ้มกําดับจุ้มหก knu knla เป็นปางตึกกันเซในปางตึกนั้นมีโกนในปื้นดีก้อนหนึ่งไรเตอร์หมัดเดี๋ยวเลยว่าไรเตอร์จับหมากกองตีขาลงนใน่ะแน่ใจเว้งเย่เมืองมอน่นั่นค่ะ knu knla ตรงหนึ่งหอวถึงว่ายเเป็นว่านาเ่นกุ้มกําข,ของตับจุ้มหก knu knla ในยาว ว c เ KNU KNLA เข้าโฮมซิมตับมานในวันที่้าเลื่อนโทน3ปี2เห่งี1เหี่ยสีในวันนั้นก้ยหนังเก่า KNU KNLA ถูกซึ่งมาเอาเฮอมิ้นกว่าตึกโตดถึงในวันที่2 8เลื่อนโทน3ปี2เห่งี1แหละมีกวนเมืองยางนับโผเหงไ่ปลายเพอยู่จ้อมแหลนดินเมืองไทยวานไนอมูลอันนัยสือข่าวด้ฟฟีดอมออกไว้ค่ะ จำในเฮาคาเดอออนพี่อนอกค่ะมาถมข่าวงา้าวเทียงโหนึงค่ะเอเฮาคามาถมด้วยข่าวงา้าก้นเนปางกลางใจใน่ค่ะเนาะพ่อซึ่งมันยืดอานาก้นเมืองปลายกว่าซอนดีอาร์ซีเอสเอสมีหมอกสามปากายพ่อซึ่งมันยืดอานาเข้าตั้งสองเลินปลายม้าในก้นเมืองใต้ปลายกว่าซอนในนาดีอาร์ซีเอสเอสเดมีโหก้นหมอกสามปากก็ยยาวว่าจังไหน วาเสียซึ่งมันยืดอาานาจึงเมืออโฮมตุ่มมาเมื่อวันที่หนึ่งเหลือนทนสองเปียนสองเห็นเศร้าเอสนันสีกวนเมืองใต้ไปกว่าสซอนวหยตีในนาลินของสีเอาขึ้นจึงใต้ดับซื้อจึงใต้อาสีอเอสเอสเอสเโค้ก้นตีเม่ตมีหมอกสาปากก่อวันไะห้จอมซึื้หลงยอดซื้อโคเป่าอาสีเอสเอสเอสเลาดิโพดอยหอ,อกว่า ในนานลินซึกเขาอันก้นเมืองปลายมาซ้อนไว้แต่เป็นก้นเมืองผักกากำน้ำกำพองกอในการจจ้องเปินกำพองกออำเนโกเสียวและมาซ้อนไว้เจนไหนก็มีย่ำเหลียวเซียนใสไม้มีกาหือแต่ไปลยโฮเตตโตอ่าก้อยกาเตม,มีมอ3 2องปากถึง3ปากเจอในไวาไหนก้นเมืองอันปลายกว่าซ้อนไว้ดีในนานลินอาสีเอสเอสกุ้มกันไว้นั่นก้อนอันเข้าป้านในสีดีเอ็มารคาดอานาแต่อัมมีหนังกก่าวาไหน กวนเมืองอันกวนเมืองใต้อันกว่ายอยู่เศ้าในนาเรนอาศีษอซสัตว์ก้มกำนันอ่ำลาคอนอยู่ไว้ตีเหลียวกันซอนอยู่ไหว้นาตีไหลนาตีนันกวยวาไหนไหวเสืซึ่งมันยืดอานาจึงเมืองมาตั้งแต่วันที่หนึ่งเดือนทันสองปีสองเห็นเศร้าเอต่อถึงย่าเหลียวในขอเสียวขอเสียซึ่งมันใจไล่ฮูกห้ต่อกวนเมืองเสียือ้อกวนเมืองมีหาปากเซิบ คาบ่าเจือซิบก้อนเนี่ยค่ะถูกติ่งยอบถูกติ่งยอบถูกติ่งยอบมีสองหงเจ็ดป่าเศร้าแปดก้อนแหละก้นเมืองก้นหนุ่มถูกซึ้งมันปืดเลืองจอยตะลาไวมีสี่ป่าเสียซิบสามก้อนหนอยู่ดีจุ่มจอยเถียมก้นตกขอกการเมือง AAPP ปืนเผาออกไว้เมื่อวันที่หาเลื่อนทนสองปืนเผาออกไว้ว่าจังหนังในคาอ์ออมมอนอันในสึกขาพุทธเดอ,ออกไวค้ค่ะ กําในห้าคาเดกว่าทอมด้วยค่ะนาอเงาไายเกี่ยวกับไปลอง C R P H ซํำว่าจึงหือมีจึงหือไหนค่ะนาออาคาในก่อ C R P H เดยอบทบอุบโอจอมจุมผูจอบไอ่ไอ่แอมแอจะจึงลู้ฟฝ้าว่าจึงหนังไหน วันที่เจ้ดเหือนโทนสีเปีสองเฮงเศร้าเอสเหือนสีลองซีเอ็ดคำปีได้สอยหนึ่งป่าสิบฮานีจุ่มโพต่างนาศีอาร์พีเอชดีโฮบทบอุบโอ,อจอมจุ่มโพจอบตาโคตรหาคอมมุ่นหมันแมนตีเมืม่องโมตุม้มในค่ะเนาะ อาจจะย่นน้ำค่ะดรสา,สาสาพ้องต่างเมืองคมตุมในจจจึงรุมฝ่าอันจุ้มโต,โตแดแนนสภาพเมืองคมตุม CRPH เปินผ่าว้ว่าจุ้มพูต่างนา CRPH และจุ้มพูจอบ IIMM เดออบโอกันลองตับซึกมรมก่อการให้คาเหมก้นเมืองในเมืองคมตุ้มว้ซึกรมยืดอาณาแต่เจมเมอวันที่หนึ่ง เรือนโทนสองปีสอเห็นสาเอสป่นมาในว่าจังหนังไหนหนังฮือป้อเตเอาตั้งเพจดับซึ่งมารายนั่นจุ้มซ r p h พแลจุ่มผูจอบ I I M M, ไอแอมแอมเดคมมือเฮ็ด้างกันกว่ากว่าลายจึงหืออันว่าน,นั่นไหนเอบโอกันกว่าวาไหนเที่ยงฝ่ายหนึ่งก่อใน CRP h รเลายฮับไว้ซักเศษลักฐานห8 0 0 0 0นอันเกี่ยวกับเรื่องซึกมารก่อการห้เสี ก่อการไห้เสียวและในซักเสียเจ้าในในแรแจงเลี้ยงว่าซึ่งมานป่นเป็นศุนเลยสุนเป็นก้นหาวแห้งวันในคะออในซักเสียลักฐานอันส r p h มีไว้นน่นเมื่อนางหนึ่งอลองคอเสียซึ่งมารูลายคาแหมก้นเมืองหาปากบายก้นเมืองเลยลู่เสียงตายพ่อซึ่งมานแลปริงมารติ้งยอบเทถามสิบปลาย รอซึ่งมันป้อทุบก้นเมืองซึ่งมันเอาเอ็นแห้งปืดยือ้อย่าปังในกลางใจลอยลายกัดเย็ยนถึงตีลู่เสียงแลอ่าปันกวนเมืองจู่ตุ่มกันในกลางใจลอยลายกัดเย็ยนตีงัอก้นเมืองหนังอ่ามีปักเปิงคองสีซึ่งมานล่ำติงยอผู้สื่อข่าวผู้ก้มท่านหลิกแลปิกอึดเขาย่าล้มสื่อข่าว ลองปีกเอื้อแแรงอินเทอร์เน็ตแลป่ปนเปนสุนไลลาจาก้นเมืองเจ็มกว่าเจอในในคะออจุ้มพูจอบอายอิมอมในหมวกจุ้มจัดจึงลุฟ้า u ยูเอ็นพอพร์ตขึ้นมาเมื่อในปี2 0 1เตาจอบโค่นหาเก็บข้มอมูลทด่เมอรระแข่งโฮมตางโค่นหาข้มอมูลลองปอนเปนศุนและศุนเปนกน้นโคนาจุ้มเป็นโพตางหนากัดเขียนเมืองอเมริกานีโกรส กลุ่มเจียนกลุ่มเจียนนคะค่ะจุ้มอันใดคะ่ะมีปุนพรอตาเตีจอยเทียมคนซอกหาเศคนโยนคะ่ะคนซอกหา้ากเสในเมืองนอกเมืองหนังหือป่ไดีอาอั้งพิษเดียบตาตาลาไหลผู้มีตั้งพิษจันสูงตีลุ่มเดียบตาตาลาในเมืองนอกเมืองว่าไหนเมื่อป่นมาในคะ่ะ CRPH ยามปืนเผาลาดไว้ว่าเดอ่อนอาอั้งพิษดับซึกมานถึงตีลุ่มเดียบตาตาลากูเมืองเมืองไอ้สีสีในเย,ยาว เป้ซ้ำว่าเมื่อโฮมตมอ่าใจวูเขาจุมไอ้เสียในเซตาโหนางเฮดตก,กดทัดเอาตั้งพิดและจ้มหนังไม้มีกูเมืองเมืองมีนั่น C R P h ชิเตอเข้าใจไว้อยู่ว่าจังไหน เที่ยงลงนึงก้อนเะนี่ยแต่เจ,เ,จเมอนในกลางเล่นโนเวมเบอร์2 0 1 9น้มาเกี่ยวเลยลองเพียวมวยเคอก้อนรอยหินจ่าเสจุมตะละร่วมตะละไอ้สีสีปันคว่างให้จุมผู้ต่างหน้าลงเปืนตีตองถามกดทัดในเมืองห่มตุ่มแลเมืองบังกลาเทศวัยย่อเหมือนกันไหนคะ่ะอคอมมอนอันไหนสือข่าวใต้ฟรีดอมออกไวค้ค่ะ อคาลูกดีข่าวอันเนสกัาในหฮาคาเตอออนพี่นอกคากว่าถมต้วยข่าวเงาเทียงคะเนาะพี่นองคาฮับถมย่าจ่องเสียงมั่นเจงเลี้ยงคาห้ามเจงเลียงแนืจอยร้านมาปันอีดหนึ่งค่ะเนาะต้องตักมัหลายค่ะเนาะปีปีน้องๆเฮาคาถมกันอยู่ที่ไลตั้งไรลในค่ะนะหฮาคาเตอออนพี่นอกคาเมื่อตัวเงาลายตีในเมืองใต้อีดหนึ่งว่าจังหนังไหนค่ะอคาในกอคนเมืองตั้งย่านอ่าสนใจป้อยเลนนําอันซึกมันรึงป๋องเด็ก จัดในแก่ปังปังคาแหมก้นเมืองไหนคะออซึ่งมารปืนผ่าเซเคึงปองต่จัดเทป้อยสร้างเกียนเลนนำเข้าเลินหาอยู่ในเซตาก้นเมืองตัางย่านจึงได้ป้ดห้องอําสนใจนะคะ่ะ ซึ่งมันมาติดป้ายหางผู้ห้องความในกลางเว้งละลายดีสีปืนผ่าวาเดือจัดเฮ็ดปอยซ้อนนําโดยมีล้อห้องเพลงความในวันที่13สถึงส6บหเดือนโทนสีในในเซต้าก้นเบื้องอําสนใจกันก้นหนุ่มตั้งย่านลาดว่าดีในก้นหนุ่มอําจางต้งหนึ่งในกลางใจหนังอกหนังใจในเว้งในเว้งหลง่ะเว้ง แตเลว่าเว้งซ้าเลขสีรับซึ่งมันซ้ำนำํากอบเหนแลเข้าทางว่าก้นเมืองเป็นใจเเา่ในสีเข้าเคืองแต่เฮ็ดป้อยเกี่ยวปอยมวนตีเต้เฮค่ขากวนเมืองอําป้าใจเฮ็ดป้อยขลาอกวนเมืองยายยืออยู่กูวันวันเมืองเป็นพื้นเปลี่ยนไฟว่าไหนตอนต่กวนเมืองต่างย่านแต่ก่อเมื่อปีกายก่อย้อนเปอร์โควิด19เกาสอําเป็นจัดเฮ็ดปังเ่นน,าน้าเรือนหานค่ะปีนี้ก็เป็นปีที่สองตีอนกวนเมืองอ่าจัดเฮ็ดป,ป้อยเนี่ยค่ะออ ก้นหนุ่มตุนที่ได้ออกฤกษ์ปืนผ่าไว้ว่าพ้องเขา้ากวนเมืองก้นหนุ่มยายื้ย่าติงยอบนบโพเหงนันหันถึงหันถึงเจือ้อขาลู่เซิงเจื้อนันสีในอําทุกลีจัดเฮ็ดป้อยเลนนา้าอําทุกฤีข่าป้ามลนซื้อจมในป่างป้อยอันสึกมันจัดเฮ็ดวานาันใน่าข้อมลอันในสึกขาโพวดวยฮอกออกไวค่ะเนาะนกับในฮาค่าไดอออนปี่นอกค่ากว่า่อมด้วยข่าวแทงโหนึงค่ะอันในก็เป็นข่าวเงาขคนะเนตีอัน เตเลยว่าเกิดขึ้นที่ในเมืองใต้ขะนอในกอนซึกมาตดีก้นวานอันจอยแข่ไฟลุมก้อนปอกกว่าสองวันในขาวาน้าเสียวแลขึ้นห้องปอมเมกว่าเอาสาเป็นโตตายเย้าในค่าก้นเมืองต้นที่อันออกมาจอยแข่ไฟพองไฟไหมลุ่มก้อนปอกป้องยองผิวมือคําวันที่สี่หญ้าปริกแเลยซึ่งมาติีงยอบเอากว่าถึงมือว่าเข้า่ยากลางในปองข่าวที่ปอมเมพิโนว่าให้กว่าหับเอาโตตายมันใจ วันที่6เดือนทนวีพนเ้าเอเนี่ยคะ่ะซึ่งมันปองข่าวหาปอมแม่โกอ่องแปงถ้วยก้นปอกหยองผิวสักคันว่าเนคะให้กว่าเอาโตมันใจพ้่องปอมแม่พีนองกว่านั่นในกะนะกว่าฮับโตตายนั่นแลหันห้อยเจ็บม่านกาจอมนาจอมตาแลตดีโตมันจ่นค่ออเลยนั่นในก็มีห้อยผาเถกาผาเถกต้องป้าเนคะ่ะ โกอ่องแปลงถ้วยในใน,นพ้องไฟไหมดีลุ่มหงองเตเลาวาไฟไหมลุ่มหงองผิวเมื่อวันที่สี่เดือนทนสีปีสอเห็นเศร้าเอดย่ามกลางคำนันบนใจายปุ้งน้ำเลียนออกเฮือนอันกว่าจอยแขไฟพ้องนันยาปลิกและซึกมันติงยอบเอาม่นใจกว่าสีเอาเลื่อนจอยตะลาดโดยไหมมาตานหนึ่งสไว้หลังติ้งยอบและสองวันซึมันห้องกว่าเอาก็เป็นโตตายาววันไหนข้ะคอมเมนอนนันไห่นซื้อขาพดโดยหอ,อกออกไว้ค่ะ ลูกดีในสีก็้ในห้าามาถ่ถมได้ข่าวงาโหนในแทงขาเนาะข้าวาม่ถมข่าโหนในข่าวของเสียซึ่งมานล่ลําติงยอบลูกหลานพูกเขาจุม้มปาดตีนกยุง้งว่าจังไหน วันที่6เดือนธันวาคมปี2561เดือน4รอง10ค่ํปีใต้สอย1ป่าเพานี้นั่นซื่อข่าวเตอเอราวาดีออกเนไว้วา่าคอสีซึกมานเขาติง่งยอบก้มขังโตก้นในนาเฮืนโกจาเล่เนีคะเนาะอันเป็นพูกเข้าจุ่มปาตินกยม NLD ดีตึงปะโกย้อนถูกเอาตั้งผิดวา่าป้นเป็นใหม่มีการก้มทิ้งเฮกลังลองเพล้ําเจอแมงตั้งเป็นโควิด19สีมีปังในกังใจว่าไหนะ อันขอเสียซึกมาติ้งยอบกว่านั่นค่ะเป็นลูกยิ่งโกจาเลอายุเลสีขส่ขบสี่ขบและดัางหลานยิ่งอายุสองขอบอีกด้านแทงหลานใจอายุสิบสามขบตีอันติ้งยอบลูกอ่อนไวน้นั่นก็ในว่นว่าก็เป็นปอลูกอ่อนอันถูกเอาด้านพิษไว้เสซ่อปลายไว้อยู่นั่นเด็กเขามอบอัพโต้ในขวาอ้อ ลูกอ่อนก็เอาค่ะเนาะพีน้องจําใจโกจาเล่ลาดว่าในย่มเหลียวก็เป็นเม่น้งโกจาเล่กอไลซ้อปายไว้อยู่ซ้าเอาลูกอ่อนปั่นเฮาลุมลาไห้เมื่อพ้องยามตึกเตอ่อ,อนลูกอ่อนกว่าทบแมเขาอยู่นั่นและเลยถูกซึ่งมาติงยอบเสห้องกว่าจะถามตีในตบับลูกอ่อนก็เกื้อก้างตกใจเสโกแห้งหนาซึ่งมารอ่อนกันถามว่าโกจาเลอยู่ไว้ตีไหลกวย กล้วย้ากออําโหดจอมเสอําลานไล่แล่จังไล่ถูกจังไล่จังไล่ขึ้นถูกปล่อยตัวออกมาวันไหนย้อนลองในเสย่ามพ่อมือเหลี่วขาชื้อเป็นชื่อคือปีน้องผูกเขาจุ้มป่าตีนกยุงอันเขาโฮมบางในการแจสันคัดตับซึกมาน,นันไล่ถูกซึกมานเขาปักตาไปด้วยจอมไว้อยู่ตาเสปุ้นตาเดจิดด้งยอบเจื้อเขา เอามาเป็นเหยื่อต่อล้องให้ก้นเจืออันถูกต่างเอาตั้งพี่เสียวและซอไปไว้อยู่เจอน,นั่นเขามอบอัพโดปันของสีซึกมานว่าไหนป่วนมาไปหึงสังไในก็ไมีข่าวออกมาว่าของสีซึกมานเลยกว่าจริง,งยอบลุกจ้ายผู้ลงแหลนฝ่ายป้ายเป็นอยาสองกอ ดิเวงมอละแมงเมืองม้อนมีกว่าข้าวตั้งสองวงเงยาะกอยังไปปล่อยออกมากคืนย้อนเปาฝวายคอนสินซึกมานไปจิง,งยอบไลโตก็เป็นปอลุกหวันใจสองก้อน,น,นว่าจังไหนเต่๋ยวเจมือวันที่1เดือนทันสองปีสองเหาเศ้าเอธปนมาคันนวาตับซึกมานยืดอำนาจลงปองจึงเสกวนเบองออกในการใจรวยไลก่กัดเยนสารคัดซึกมานต่อถึงวันที่หกเดือนทันสปีสอเหาเศ้าเอสใน ขอเสียซึ่ง,งมาร์เปื้อนี้คาแหมกวนเมืองปลาเจมลูกหวานเลขทีเอสดดอัมยอมหาปากแปดสิบเอด้ยยาวแลกวนอันถูกตีเงยียบกว่าอัมยอมสองเหงิจเดปากหาสิบปลายว่าจังหนังไหนค่ะข้อมูลอันในสื่อข่าวได้ฟีดอมออกไว้ค่ะออ อ๋อค่ะพี่น้องค่ะทอมค่ะโฮ้ด้นเย้าเป็นไว้เจะหือพองค่ะค่ะพี่น้องค่ะขับทอมอยู่ดีไรตั้งไรไในคะเนาะกอปันตั้งหันถึงมาลายคะะนาะปันตั้งหันถึงมาลายเยากอมนเมในตอนรายการปล่อยเสียงห์ฮอกามาลายไหนคะะนาปันตั้งหันถึงไรไในค่ะอ๋ออ๋อค่ะยินโจมพี่น้องค่ะกูก็ดีรับทอมปันเอ็นปันแห้งใหนค่ะเนาะย้อนให้ปีปีน้องนเฮาค่ะกูก็กูกวนค่ะนอะอยู่ลีกินวันกันและหลอดเพกันกูก็เสก้ำไหนค่ะ อ๋อค่ะนอพี่น้องข่าก็เ่อย,ยอนลาดอินหนึ่งค่ะนะพองยามมือเหลียวในในคณะอิงเนอหน้าการต่างงานค่ะนอการง,งานก็ซ้านํามาในแหละเขาใส่หมาคอมก็มีลองเดลยวาเจังหือขละมีลองอ่ากวาดใต้เมื่อเนอสว่สางเจ้าในเสในและอยู่ที่ไกลๆเสเสวแลอัสเซงเซส่งมาปันปีน้องขฮาคคาค่ะนะ พีน่น้องเฮาอันปันแห้งเฮาดีโฮ่งปอวยสิงแมพเรดิโอในคารเนาะออข้าก้อยกาว่าข่าวงงาวได้ก่ออัมปันลุดคารเนาะเหมือนจังหนังกูวันคาร์นะเฮาคข้าลรอ่านปันพี่น้องข้าตีข่าวในกำเนิดก็จะเป็น5โหต่อถึง6โหคารเนาะต่อวันเมือนได้ได้กอเฮาถ่อมกว่าใน้กอเตมีอ่า2 3 4 5 6 7 8ีห้เโหยาวคาร์นะเนะมือนได้ข้าถ่อมข่าวงงาวกว่ากอเตมีหมอก8โห ใค่ะเนาะเจ๊โถเจ๊โถโอ้โหเจ๊โถเปลี่ยนโหบอกกันได้ค่ะเนี่ยเอาค่ะกำนันแล้วก้การว่า เข้าคาอ่ำท็อปอ่ำเปิดกว้างค่ะเนาะอําเปิดกว้างแหยแกะอ่านตั้งหันถึงปี่นอค่าออกในรายการนะคะเนาะกล้วยกาวา้อความกูออันอันพี่นอคาเตรียมมาค่ะเนาะข้าวใส่มะหอมอ่านกูอันในค่ะเนาะอ่านไว้อยู่ไนค่ะก็ย็่นหลีนจมกูก็กูก้นไหค่ะนะย้อนให้ปี่นอคะอยู่เลิกกินหวานแลให้ลอดเพเขยนกันกูก็กูก้นเสก้ำไหนค่ะเนาะทอมอยู่ดินไรก็ ปันตั้งหันถึงบ้านไรค่ะพี่น้องค่ะใครปันตั้งหันถึงซึงหืออํานั้นก็ปันเอ็นปันแห้งพูดจัดรายการเนก็ส่งมาไลน์ดีเนคอมเมนต์นะคะนะค่ะกอยืนหลียื่นโจมค่ะเนาะกูขอกูกวนจีรับถอมปันเอ็นปันแห้งไหนค่ะนะอ้ายาะกอยินโจมถึงห้องปล่อยเสียงเฮาคาค่ะเนาะห้องปล่อยเสียงเฮาคาห้องปล่อยเสียงแบบได้เดียวเนค่ะนะตีปันตื้อตา้งเนค่ะดอกปันตื้อตางเหี่ยก็แต่เลยว่าจังหือปองใจปันนั่นค่ะเนาะข้าวใส่หมอคอมก็เอ่อวงวังได้ซ้ำเลยกวาดใต้เนาะ เป็นเขาดีโฮงป่อยเสียงก,กําสือก้อยกาว,วาอยู่ติดไหลก็เด็กขัดใจหาคอมมุ่สเสียปืนเผาข่าวเงาปันส่งปันที่โฮงป่อยเสียงเฮาในคะเนาะน,นะเฮอพี่น้องครับประด็นลรภาพถอมกูมือวันนั้นอยู่ในคานเนาะยินชมกูก็ค่ะยันเด็กกูก็อยู่หลีกีนวันรอดเพช่กันเสนกําคะเนาะหมือนทงค่า